มีอะไรกับแฟนนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยหลังจากมีอะไรกับแฟนก็กินยาคุมฉุกเฉินตามที่วิธีการที่เขาบอก คราวนี้ผ่านไปสองสัปดาห์ปรากฏว่าประจำเดือนไม่มา ก็เลยซื้อชุดตรวจการตั้งครรภ์มาตรวจ มันก็ขึ้นสองขีดจางๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปตรวจที่คลินิกพบว่าตั้งครรภ์จริง แบบนี้เขาก็เลยสงสัยว่าเขาจะท้องแบบปกติไหม หรือว่าจะท้องนอกมดลูก แล้วเมื่อไหร่ถึงจะรู้ว่าเป็นการท้องแบบปกติหรือว่าไม่ปกติค่ะ
เมื่อไหร่ที่ตรวจปัสสาวะขึ้นและไปไปพบแพทย์เนี่ยอัลตราซาวด์จะสามารถบอกได้เบื้องต้นว่าตั้งครรภ์ในโพรงมดลูกไหม
อืม
ถามคุณหมอเลยค่ะคุณหมอก็จะให้ข้อมูลเนี่ยนะคะว่าเออนี่ท้องในโพรงมดลูกถ้าท้องท้องท้องในโพรงมดลูกก็แสดงว่าไม่ใช่นอกมดลูกนะคะแต่ถ้าปัจจุบันนี่โหน้องตังวิวัฒนาการของการแพทย์เนี่ยชัญวลีอยู่มาเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะคะประมาณห้าสิบปีก่อนเนี่ย
อ๋อ ค่ะค่ะ
เรายังมีคนไข้เสียชีวิตจากท้องนอกมดลูก
อืม
นะคะแตกและเสียชีวิตปัจจุบันน้อยมากน้องตังเพราะว่าอัลตราซาวด์เนี่ยจะสามารถ พบและวินิจฉัยได้นะคะได้ early หรือว่าได้ล่วงหน้า
อืม
นะคะรวมถึงแลบหรือการเจาะเลือดตรวจหาฮอร์โมนการตั้งครรภ์ก็ทำได้ทำได้ทั่วประเทศเลยค่ะดังนั้นสรุปว่าปัจจุบันเนี่ยท้องนอกมดลูกเนี่ยอันตรายน้อยลงแล้วก็
ค่ะ อืม
มีการใช้ยารักษาด้วยสมัยก่อนที่ผ่าหมดนะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันก็มีการใช้ยารักษา ดังนั้น เมื่อไหร่ที่ประจำเดือนขาดพบสูติแพทย์เลยว่าเป็นการตั้งครรภ์ปกติหรือท้องนอกมดลูกโดยเฉพาะครรภ์แฝดเนี่ยน้องตังถ้ายิ่งมาฝากฝากท้องเร็วและซาวอัลตราซาวเร็วจะเห็นชัดเลยค่ะว่ามีกี่คนและ
อืม อืม
แฝดใบเดียวกันหรือแฝดสองใบนะคะหรือครรภ์ไข่ลมหรือไข่ฝ่อก็คือผสมแล้วไม่เป็นตัวนะคะมีแต่ถุงน้ำเป็นการตั้งครรภ์ที่ไม่ปกติคือทารกมันหายไปนะคะอันนี้ก็เป็นการตั้งครรภ์อันนี้ก็จะเจอแต่เนิ่นๆนะคะก็จะสามารถบอกได้และเจอไม่น้อยน้องต่างประมาณ
ค่ะ อืม อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการตั้งครรภ์
โอ้ เยอะเหมือนกันเนาะ
โดยเฉพาะคุณแม่ที่อายุเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
บางทีอายุสี่สิบอัพนี่เจอถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
รักคืออะไร